ค่ะทุกคน
ใคร
อืมตะกล้อง
ทำไมพี่พี่เขาออกกล้องทีไหม
อืม
ทำไมพี่เขาออกกล้อง
ไม่ออก
พี่พี่บัวขาวเหรอ
อืม
อ๋อไม่ใช่เหรออ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
ผิดคน
<laughs> ผิดคนผิดคนอ๋อตายอะไรไหนคือ
พี่ตั้มอยู่คือคนชงเก่งนะทุกคน
ใช่บอกใช่เหรอ
แล้วก็ <coughs> พริกพี่ตั้มทำพิษ
น้ำน้ำไม่แน่น้ำไม่น้องแน่อ๋อส้มน้ำซุป
อืมตัวน้ำซุปเลย
โอ้ยคักแน่ทำไม
เนี่ยพูดถึงผิดคนเป็นยังไงสำลักเลย
เป็นแล้วเนาะบัดนี้
กูมากินน้ำบอก
นี่กินน้ำแดง
ป๊าดกินน้ำแดงถวายน้ำแดงสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกันอีกแล้วนะคะวันนี้ในช่องเหมยลี่พาแซบเนาะ
เหมยลี่พาแซ่บ
มาเล่นบ้านพี่ตั้มนะคะพี่ตั้มมี่ Channel นะคะพี่ตั้มต้อนรับอย่างดีเลยวันนี้
ทำข้าวมันไก่รอน้องเหมยเลยรอน้องเหมยน้องต้าน้องหมวยพี่บ่าวแดง นะคะแล้วก็น้องโอเอพาแซ่บ Channel นะ วันนี้ดีใจแห้ง
รวมตัวรวมตัว รวมตัวดาว
ขอเราบออีสานหน่อยเนาะ
ค่ะ
ดีใจที่น้องเหมย
ค่ะ
มาหาค่ะตามกันเลยบอกว่าถ้าเดี๋ยวน้องเหมยมาเดี๋ยวพี่จะทำข้าวมันไก่
ไก่
อ่ะข้าวมันไก่ให้กิน
จัดไป
<laughs> เอานี่ข้าวมันไก่น่องติดสะโพกย่างดิบย่างดีปุ่นเด้แบบที่เนี่ย
บำรุงบ่
น้ำจิ้มแบบสุดยอดมากซูมเข้ามาหน่อยค่ะพี่
นี่นี่นี่ที่อยากชิมที่สุด
นี่ใช่นี่สูตรนี้เลยสูตรของพี่เลย
สูตรของพี่ตั้ม
เนี่ยแซ่บถ้าบอแซ่บก็ไปหาหมอนะคะเอา
ป่วยใช่ไหม
ไปจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
นี่
เดี๋ยวล็อกก่อนล็อกกระดูกก่อน
เปิดร้านขายเธอแต่ขนาดเนี้ย
จริงบ่
จริง
จริงเหรอ
เป็นคนที่ทำกับข้าวเก่งมากทุกคน
อันนี้ล้างมือเรียบร้อยนะคะ
แน่ใจ
เออจกมาเมื่อกี้แหละจกน้ำแข็งมาเมื่อกี้โอเค
อ๋อเหรอ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่น่าล้างเลย
หนูรับได้
ไฟนะลูก
นี่อุ้ยมืออาชีพ
อืมเอาเดี๋ยวเอาออกนะ สับก่อน
นี่
อืมอัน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  อันคือมุนนะ <laughs> เอออันนี้อันนี้สำหรับหนึ่งจานนะคะหนึ่งจานนะคะเดี๋ยวขออนุญาตตักให้น้องก่อนนะ
ย่านนิ้วเนาะ ค่ะอ่า จานละพันห้า
จานละพันห้า อันนั้นอะไรเหรอ
เลขมันคุ้น
เลขมันคุ้นๆเนาะอันนี้ข้าวเราก็แบบขอข้าวน้อยๆใช่ไหม
ๆนี่ อื
โอ้
อใช่เป็นคนกินข้าวน้อย
ยดู ข้าวน้อยใช่ไหมเนี่ย
อ่ะอีกนิดหนึ่งก็ได้ค่ะเพื่อความสวยงามให้ท่านผู้ชมดู
อีกนิดนึงเนาะ อืม เนาะ
ค่ะ
นี่ถือไว้น้องเหมยถือไว้เด้อเดี๋ยวพี่จะเอาไก่โปะหน้าน้องเหมยให้นะ
หนูถือไว้อ่ะ หน้าจานสิ
โอเค นี่นั่นมันมันอาจจะแบบเดี๋ยวใส่ใส่ตับด้วย
นี่ ว้า ว หนูอยากกินเลือดอ่ะ
น้องเหมยจะกินตับได้เลยพี่จัดให้
เลือดตกข้างๆอ่ะ
เอาเหรอ เอาไหมเอามีดไปฟันเลยไหม
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้
อันนี้ตับเนาะ
ตับ
เลือดค่ะเลือดกระซุกเรียบร้อยเด้อจ้าพี่น้องเด้อเนี่ย
อืมสุกทุกอย่าง
แม่นมาส่องเพิ่นกับเบาแน่เบาไทยแน่เบาเล่าแน่อยาวากันเด้อค่ะอันนี้สุกแล้วเด้อ
ค่ะ
เลือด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 ถ้าไม่พอแปลอยู่ในโต๊ะแล้วกัน
ตรงข้าง
ใช่โต๊ะข้าง หน้าหลายส่องหลายส่องขนาด
น่ากินมาก
หนองเหมยแบบผู้งามแห้งพี่น้องคะแบบสวยแบบ
ว้ายว่าไป
คือสวยสวยกว่าในคลิปอีกนะคะ
สวยแบบ สวยแบบไทยๆไม่เหมือนแบบมันไส้หนูเลยเหยียบตีนหนูอะ
เหยียบตีนโทษทีค่ะเมื่อกี้เหยียบตีนน้อง เหยียบตีนสวยยังเหยียบตีนมันก็น่าเอาตี เอาเดี๋ยวพี่เอาผักให้
อ๋อ ค่ะ
อ่ะเหมือนอยู่โรงเรียนไหม
อ่ะสับแตง
จับแตงก่อน
เหมือนอยู่โรงเรียนนานาชาติ
เหรอนานาชาติเขากินข้าวมันไก่เหรอ
ใช่ค่ะ
ใช่บอกพี่ก็ไม่เคยอยู่พี่อยู่บนมันนอกอะเนาะอ่ะเดี๋ยวน้ำจิ้มให้เนาะน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มเราเราราดหรือว่าแยกคะ
หนูอยากได้แบบราดใส่หน้าหรือว่าใส่ถ้วย
ราดใส่จานก็พอ
ได้ได้ได้อะตักเลยน้ำจิ้มมา
เพราะว่าหน้าเพลงเนาะราดใส่หน้าไม่ได้
นี่อ่ะพี่ซูมมาไกลๆหลดนี่ค่ะหนูเอาราดใส่ไหน
ค่ะราดน้ำราดเอ่้ยหลายๆเลยหนูมากินน้ำจิ้ม
นี บ่
ค่ะ
กินหลายเด้อโรคไตถามหาได้เนี่ย
อืมมากมากมาก
ไตถูกตัดเด้อนี่เด้ออร่อยถูกใจไตถูกตัด
อร่อยถูกใจอนามัยถูกลืมว่ะ
นี่เออแมนอีหลีอันนั้นไม่ถูกลืมอีหลีเนาะเอา
จัดไป
นี่ค่ะ
โบ๊ะบะโบ๊ะบะมากจังหวะนี้
ลูกตรัดเอ
ใช้มือ
อนั่นแหละ นี่แหละค่ะท่านผู้ชมเส่ร็จเรียบร้อยแล้วข้าวมันกุยนะคะ
นี ขอบคุณค่ะข้าวมันไก่
ได้อะ
เราต้องชิมตรงนี้แหละให้ดู
มาจัดไปอ่ะช้อนช้อนช้อน
ขออนุญาตแบบ คอมเมนต์ตามความเป็นจริงนะ
ได้เลยแซบก็ว่าแซบไม่อร่อยก็ไม่อร่อยเพราะเราไม่ได้ทำขายเราทำกินตอนนี้
ว่าอร่อยหรือไม่อร่อย
อืมอร่อย
อุ้ยตื่นเต้นมากเลยอ่ะน้องจะคอมเมนต์แล้ว
ยังไม่ได้กิน มันตากล้องบอกว่าอร่อยแล้ว
<laughs> ตากล้องว่าอร่อยแหละ
อืม
เอาหลายๆน้ำจิ้มมันสิหูนวดบอกนัวเดี๋ยวนี้
อ๋อ อ่ะ ใส่บักลูกโดดไว้นะ
อืมเผ็ดแท้เด้
เผ็ดแน่นอน มันคือพริกขี้หนูค่ะทุกคน
อืม ใช่ อืมอุ้ยตื่นเต้นจังเลยกลัวน้องบอกไม่อร่อยได้เลยอุ้ยใจเต้นเหรอเด้เนี่ยจริงจังนะเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างอ่ะ
อืม ข้าวมันไก่พี่ตั้มมี่
เออ
ใส่ลูกโดดเผ็ดมาก
อืม <laughs>
แม่จะบอกว่าอร่อยมากพี่ตั้ม
จริงบอกจริงไหมเนี่ย
ใจยาวมาก
อร่อยจริงๆ น้ำจิ้มมันหอมกลิ่น
ขิง
ขิง
ใช่กระชายไม่ได้ใส่
อืม อือฮึ
อืม
เหมยเอาตาม
อร่อยอร่อย
มันเป็นสูตรมันเป็นสูตรอ่
ความจริงเลย
ตามความจริง
า
ใจยาวมาก
สูตรอะไร
สูตรไอ้นี่สูตรอะไรนะใส่เต้าเจี้ยวสูตรเต้าเจี้ยวค่ะใช่ใส่เต้าเจี้ยวค่ะใส่เต้าเจี้ยว
อ๋อ คือชอบกินข้าวมันไก่ โอ้ ถ้ามีแบบน้ำซุปจะดีมาก
โอ้ยลืมให้น้ำซุปเนาะ <laughs> เสน่ห์ท่วงอุ้ยตายแล้วร้านนี้บ่ให้น้ำซุปอุ้ยก็มากล้าขายเขามันไก่บ่ให้น้ำซุปเนาะกะเลี้ยวเห็นหมอยได้จีคือปตาน้ำซุปให้ข่อยว่าจีไว้เนาะ
ขอบคุณค่ะ
โอเค
นี
อ่ะพี่ถือให้ดีกว่าน้ำซุปนั่นจะได้ซด
่ อ่าเดี๋ยวขออนุญาตซดอย่างนี้เลย
ซดโอ้อ่ะอ่ะ
หอนบ่
บ่ห่อน
อืม
อืมเค็ม
อ้ายสุด
ร้อน
เยี่ยมมาก
ยอดเค็ม อ่ะไม่ใช่ อร่อย อร่อย อร่อย
<laughs> แซ่บบ่
นี่คำโตๆเลย
อืมเป็นไง
อืม
โอ้ย
อร่อยอร่อยจริง
ให้เอิญรถบ่
เออรสอยู่อ่ะ
ให้เอิญรถอยู่บ่
เออรสเป็นหัวเก่าอยู่อ่ะ
ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นอร่อยถูกใจไตถูกตัด
อืมอร่อยทันทีที่ฉันควัง
<laughs>
อร่อยจริง
เสียงกับเป็นยังสีได้แบบมันเสียงหายแต่ใดตั้งแต่ใดแต่ไหนแต่ไหนแต่ไล่แล้วมันเป็นยังสีเลยมันแหบแต่ว่าเอาแต่ก่อนบอกเพลงอ่ะหัด
อืม แซ่บ ถ้าเป็นถ้าเป็นนักร้องอ่ะ
หัดพี่ร้องเพลงไหม
อืม
พี่ร้องได้นะแต่ฟังไม่ได้หรือไม่ได้ไม่รู้
เหมยเหมยพี่ตั้มเขาเป็น
หมอลำหมอหมอลำหญิงบ่
ใช่พี่เป็นหมอลำ
พี่ตั้มมี่ต้อนรับดีมากทุกคน ข้าวมันไก่แบบกินได้ทั้งหมู่บ้าน
ใช่เบิง
เหมยกินเยอะๆได้มาไกลได้มาไกลพอ
สามกิโลสามกิโลทำให้ทุกคนนะคะ
คุ้มคุ้ม
มือเนี่ย ผู้ใดบ่อิ่มกะ
แถม
บ่อิ่มบ่มีว่าสิบ่อิ่มแนวกินเราเยอะแนวกินเราเยอะ
ค่ะ เยอะเยอะจริง หนูมาถึงก็ชิมหลายอย่างเลยวันนี้
แนวกินเท่าไหร่ใช่หลายอย่างแต่จังว่านี่ข้าวมันไก่แบบข้าวข้าวสุกไหม
ข้าวอร่อยสุกแล้ว
จริงบอกโอเคขายได้ไหมสูตรนี้ขายได้ไหม
ข้าวไม่สุกข้าวสวยเลย
ฮะ
ข้าวสวย
ข้าวข้าวสวยได้ไงข้าวมันไก่
บอกขายได้แต่อย่าอย่าขายเลยเดี๋ยวรวย
<laughs> จริงบอกโอ้ยเออไม่ขายดีกว่าขี้เกียจเนาะ
จริงๆพี่ตั้ม ใช่ค่ะ
ขี้คร้าน
อยู่แบบสวยๆแบบนี้ดีกว่า
มันบ่สวยหรอมั้งนี่มันเบิดความสวยล่ะแต่จริงๆก็อยากได้เงินอยู่
บอกพี่ตั้มตัวจริงคือตัวน้อยมาก เอาดู
เตี้ยก็ว่าเตี้ยก็ว่า
บอบอบอหนู
ใส่ส้นสูง
หนูก็สูงนะ
ตัวน้อยเนาะนี่ลูกสองแม่ลูกสองนะทุกคน
พี่ก็สูงอยู่
ป้าหุ่นก็เท่ากับหนูที่ยังไม่มีลูกเนี่ย
พี่อยากใจสู้สู้หรือแต่ว่าแบบขออนุญาตไปแบบเย็บก่อนนิดหน่อย
เรียบเลย
เย็บท้อง <laughs> มัน
เก็บติดกันเนาะให้มันเล็กใช่ไหม
ใช่เย็บติดกันใช่ใช่
อืม
เอา
เอาเหรอเดี๋ยวไปชิมต่อหลังคลิปเนาะ
อันนี้จะให้มือกล้องที่ไม่ได้กินต่อนี่รู้อยู่เด้อ
ใช่ใช่
มือกล่องมาน้ำนะคะมือกล่องรับจบใช่ไหมเออรับจบ
รับจบรับจบ ใช่ commentator เขากินเก่งค่ะทุกคน
ใคร
อืมตากล้อง
ทำไมพี่พี่ก็ออกกล้องที่ไหม
อืม
ทำไมพี่ก็ออกกล้อง
ไม่ออก
อ๋อพี่พี่บัวขาวเหรอ
อืม
อ๋อไม่ใช่เหรออ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
ผิดค
<laughs> ผิดคนผิดคนเนาะตายอะไรไหนคือ
น พี่ตั้มอยู่คือคนชงเก่งนะทุกคน
ใช่บอกใช่เหรอ
แล้วก็
<laughs>
พริกพี่ตั้มทำพิษ
น้ำน้ำไม่แน่น้ำไม่น้องแน่อ๋อซดน้ำซุปโอ้ยคักแน่แถบนี้
อืมตัวน้ำซุปเลย เนี่ยพูดถึงผิดคนเป็นยังไงสำลักเลย
เป็นละเนาะบัดนี้
ครูเหมยกินน้ำบ่อ่ะ
เออกินน้ำแดง
ป๊าดกินน้ำแดงถวายน้ำแดงขอบคุณค่ะ
โอ้ยมาไกลนี่ต้องกินหลายงูแน่ครูเหมยเออตามระยะทาง
มาไกลคัก
วันนี้รวมตัวดาว
ใช่เอ้ย
ดาวยังดาวซินโดรมบ่
ดาว ดาวน์ซินโดรมเหรอ
ดาวซินโดรม
เติมมาเองนะ
ดาวซินโดรม
นี่นี่นี่คู่ก่อนประสบความสำเร็จไปแล้ว
อะไร
พี่ตั้มแม่สื่อแม่ชัก
โอ้ยอะไรนี่
คู่คู่คู่
ไม่ใช่
คู่หวาน
คู่หวานเนาะคู่รัก
หวานแหววจริง
หวานบ่
คู่รักคู่รักคู่รัก
ไหนครูหวาน
คู่รักไงก็มากับเบาแดงไม่ใช่
อืม
ไม่ไม่ใช่มากับครูเหมย
บอก
เอ๊
จริงเหรอไม่
มาจากสุรินทร์เหมือนกันเนี่ยนี่
มาแมน
ะหนูมากับคนนู้น
คนไหน
มากับพี่บัวนั่นอ๋อไม่ได้ชื่อพี่บัว
นู้น มีปัญหาเลยเนี่ย
พี่บัวขาวบอกเอาไม่เป็นเอา
ฮะ
ขอบคุณนะคะพี่บัวเอาไว้ล้อเล่น
พี่ก็ชื่ออะไรนะ
เขาไม่มีชื่อ
ล้อเล่นล้อเล่น
เอาไม่มีชื่อ
เขาแหงเซลคู่เหมยอยู่
เออเป็นอะไรกับพี่บัวขาวคะวสันวตี
เออให้พี่น้องไปหาคำตอบในคลิปคู่เหมยกับหมวยด้วยจ้า
เกือบเกือบตอบแบบดาราแล้ว
เออ
เป็นพี่น้องกันใช่พี่น้องพี่น้อง
พี่น้องพี่น้อง
อุ้ยคือเป็นตาแสบแท้แต่ว่า
แซ่บแซ่บ
เขาแรงสามเถื่อเลยวันนี้
อืม
เดี๋ยวรอดึกดึกรอดึกดึกโอเคโอเค
อืมกินสำลักเพราะว่าโดนพริก
ดึกๆก็ได้
อ่า
พี่ขี้หนูไงน้องเหมยน่ะกินเก่งมาก
อือหือ
กินเก่งแล้วก็
อ้วน
ไม่อ้วนไม่อ้วนตัวจริงตัวเล็กตัวหน่อยๆ
อืม
ไม่อ้วนเลย
พอดีเหรอ
ผิวผิวนี่เป็นผิวสีแทนอ่ะ
แทนมากน้ำผึ้ง
แทนแทนที่
แทนเป็นผิวสีน้ำ
แทนที่จะขาว
จะขาว
ผึ้งแทนที่สีขาวบอแมนไหม
ไม่จะกล้องอะว่า
ตากล้องบอกให้จะขาว
แทนที่จะขาว
ไหนนอนมันอยู่บนแดง
ไม่ดูตัวเองเลยขาวจั๊วะ
จะ ไม่คนคนคนสุรินทร์ชอบคนสุรินทร์ที่พูดแบบมีรอเรือด้วยอ่ะชอบฟังแล้วแบบนั่งจ้องเลยเด้พี่พี่
รอเรือโรลิงชัดมาก
พี่อยากมักเบิงคนสุรินทร์แบบบอกแบบรึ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 บอะไรเงี้ยรอเรือ
อ่าวันนี้สอนสอนพี่ตั้มพูดภาษาเขมร
อ่ะพูดภาษาไหมวะ
อ่ะเอาเอาคำว่าอะไร
เอาคำว่าไปฮักเจอเดอร์
คอยฮักจะเด้อ
อ่าเนียงสลองบองอะไรสักอย่าง
เนียงสลันบอง
เอาทำไมพี่รู้วะเนี่ย
เก่งเคยมีผัวอยู่สุรินทร์ไง
จริงบ่ ไม่คือว้ายไม่เคย
แรงมากได้ยิน
เอาระเบิดมาทุ่มไปเฮียนกูแล้ววะที่เหนียวเอาเพื่อนละว่า
พี่ตั้มเอ้ยไม่ใช่ พี่บิ๊กหันอย่างไว
หันบับเลย
เอาละ
เออพี่หันนะ
ไม่ชอบไปเสี่ยมคู่อื่นแต่คู่เนี้ยเดี๋ยวเสี่ยมเหมือนกัน
<laughs> ไม่เคยมีอุ้ยรักผัวคนเดียว
ครอบครัวเราฉานคืองานของเราเนาะ
ใช่
โอเคเดี๋ยว
ให้คนอื่นเขากินแล้วทีนี้
เดี๋ยวพี่ตั้มไปทำให้คนอื่นกินบ้างนะคะทุกคน้
ได
ต่อคิวเรียงคิวกันกินเลยเพราะว่าอร่อยมากก็กินเรื่อยๆเนาะยันเช้าเนาะยันวางเนาะวันนี้อยู่บ้านพี่ตั้มยันวาง
ใช่ใช่ยันเช้ายันหว่าง ค่ะ
ค่ะ
ก็ อ่าผู้ใดผ่านผ่านมาช่องน้องและยังไม่ยังยังไม่เคยเห็นตั้มก็ตั้มก็ฝากช่องตั้มด้วยนะคะตั้มมี่หิวข้าวนะนะคะพี่น้องคะ
ค่ะ อื ม
กะ <laughs> ผู้ใดที่ก็เห็นตั้มแต่ว่ามาพออยู่ในช่องน้องสิกะฝากฝากช่องน้องด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะวันนี้ก็ขอบคุณพี่ตั้มเนาะที่มาเป็นเกียรติให้เหมยในช่องวันนี้ก็ดีใจมากๆที่ได้มาเยี่ยมมาหา
ขอบคุณค่ะ โอ้ยดีใจมากที่น้องมานะคะแบกมา มาจากสุรินทร์ต้องกินสุรา
สามโล อ่า แบกมาจริงนะ
เจ๊แบกมาจริงแบกมาจริง
เอามาฝากจริง
เอามาฝากจริงๆ
อ่ะ
หมวยมาหาพี่ช้างได้ก็แบกมาเหมือนกันเป็นคนสุรินทร์ต้องมีช้างพี่นึกว่าเป็นช้างมาเป็นโขลงเลย
ใช่ไหม จริง
มาเป็นโหลแมนเออแมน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 
มาเป็นโหลช้างมาเป็นโหลอืมเอาเป็นว่าเข้าใจกันเนาะโอเคทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวมันจะยาวไปเนาะไปแล้วบ๊ายบายมาพี่ตั้มสวัสดีค่ะ
ใช่ สวัสดีค่ะ